โอ้เจอดินด่วนครับ เจอดินด่วน โอ้ พามาชมทีมงานเสี่ยเพชรพูนทองกันหน่อยครับ โอ้เสร็จแล้วตัวนี้ โอ้ เพชรพูนทอง ได้งานดี โอ้ โอ้ใกล้เสร็จแล้วมั้งนี่ โอ้ดินด่วนอยู่หุ่นครับ ตากฝนอยู่ เดี๋ยวแอบจังหน่อยก่อน วันนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยครับ ติดธุระอยู่ <laughs> ติดธุระทั้งวันเลย ลาก็มานำนี่รอเพาะวันนี้เด้อ นอนรอวันนี้แหละก็ติดเครื่องไว้นี่แหละ พาลงไปข้างล่างครับ อู้ฝนตกดิน ลื่นนี่นี่ โอ้กินหมูเลยตัวนี้ โอ้ โอ้นานเลยพี่
มาจากไหนอ่ะ
ฮะ เอ๊ะรถจอดอยู่ข้างทางเลยแวะมา โอ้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 
งานทรมานรถ
โอ้ได้ดินสวยเนี่ย โอ้สิเพชร ได้ดินสวยแท้ ฮะ
หางานใหญ่ๆวิ่งแหน่
มีงานไม่เรียกไม่อะไรเลย โอ้
งานเล็กนิดเดียวเองเนาะ
กินหมูคนเดียวเลยนี่ มีงานก็แบ่งกันหน่อยวะ
มาจากไหนแต่งตัวรอแท้
มาจาก ไอ้ประชุมผู้ปกครอง ฮะ ประชุมผู้ปกครอง ทมกี่ไร่นี่
ไร่3 งานตอนแรกคุยกัน2 ไร่
บ่
พอดีก็ไว้นิดนึง ดูเว้นไว้ตั้งเยอะ
เนี่ย ไว้ทำกำแพงบ่
ห้องกำแพงเขา
นี่2 ไร่ถึงนี่บ่
ครับ
ถึงยูคาเลยนะ
ครับ
โอ้ ไม่ไปได้นาดินมาจากไหนสวยแท้นาดินนี่นี่
แม่ดินมันไหล
ฮะ
ดินมันไหลมันเป็นคันดินสูงแล้วมันไหลไปที่นาเขาก็เอา
อ๋อ
ก็เหมือนปนทรายมานะ
เออสวยเลยเนี่ยหน้าดินเลยนี่ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแค่นั้นแหละ
เบิกตังค์แล้ว
เบิกแล้ว
โอ้ หมูเลย
โมได้ก็ เสมอทุนแหละเท่ากับงานเที่ยวเลยได้เยอะกว่านิดนึง
บอ ได้เยอะกว่านิดนึงบ่
นิดนึง
กี่วันน่ะนะ อันนั้น 2 ไร่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ ทั้งหมดนี่คือ2 ไร่นะ
ฮะ
โอ้ สูงใช่ไหมก็เท่ากับ2 ไร่
ไอ้ที่เสร็จแล้วน่ะ
ใช่
ฮะ
ใช่
เป็นสองไอ้นั้นไอ้ที่เสร็จแล้วคือ2 ไร่
ใช่คือมัน ไร่หนึ่งสูงสองอันนี้สามงาน
แล้วไอ้ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ 3 งาน
สามงานสูงสองก็เป็นไร่กว่า
เป็นไร่กว่าเป็นเท่าไหร่ เป็น3 ไร่ป่ะ
เป็น
ก็อันนั้นอันนี้1 ไร่
ใช่
สูง2 เมตร
3 ไร่กว่า
ฮะ
ถูกไหม
1 ไร่อันนี้1 ไร่สูง2 เมตรก็2 ไร่เนาะ อันนี้2 ไร่เนาะ
ใช่
2 ไร่อันนี้1 ไร่
สามไร่กว่า
เออ
3 ไร่ครึ่งใช่
3 ไร่ครึ่งเหรอ โอ้ กินหมูเลยเว้ย วิ่งกี่คันนี่
7.8เนี่ยจำไม่ได้แล้ว
ตักคันเดียว
คันเดียว
ไม่เอามาตัก2 คันเลย
โอ้ยเวอร์เกินสองคัน
ฮะ โอ้จะได้รีบเสร็จเนาะ
มันไปเรื่อยๆมีงานด้วย
บ่ เฮ้ยคันนี้คันสู้ชีวิตดินี่ โอ้
เนี่ยตรงนี้ดิ
ต้องโบกทุกเที่ยวเลยเหรอ
งั้นมันเทไม่
เทไม่ถึง
เราดันไม่ดันยาก
อืม
ปะแต่ยางนะ อ่า
เอกเอกเอก เอก เอกเอก ไปเอก เออเรายังไม่ถึงเลย คันนี้วิ่งงานเขื่อน เมคาครับโอ้สุดยอดเลย สู้กับหมูเลยนี่ มะเขือนี่ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เฮ้ยน้ำมันเยอะเหรอ
อ๋อนี่อมตะเนาะ
ฮะ
บริษัทนี้น้ำมันเยอะมากเลยพี่
ดูดมาสักกะลอนหนึ่งดิ
ผมมีล้นทางเลยอ่ะล้นเลย พ่อนี่อมตะนี่นะอย่างเงี้ย กี่ปีแล้วเนี่ย
เฮ้ย
พ่อนี่ตั้งแต่เพิ่งรถออกเลยอ่ะ7 ปีอ่ะ
วิ่งเคือวิ่งเอาแต่น้ำมันบ่ ไอ้วิ่งเอาแต่น้ำมันบ่
เอ๊ะนี่
<laughs>
ท่อแต่งด้วยคันนี้นะท่อแต่งมาจากบ้านนี่น้ำมันแห้งถังนะ
ใช่ไหม
ใช่ มาพี่ผมไม่มีน้ำมันเลยโอ้โห
แล้วเติมทุกวันทุกวันล้นเลย
ล้น
โอ้ เติมวันละกี่ลอน2 กิลอน
วันก่อนเติมลอนเดียวเอง
บอ
วันก่อนก็ลอนหนึ่งแต่วันนี้2 ลอนเต็มโอ้โห
เต็มเลย โอ้ทางวิ่งง่ายเนาะ
มันไม่หนืด
มันไม่หนืดใช่ ประหยัด สบายๆเลยนี่
ได้ครับหรือเปล่า อยู่กับคนขับด้วยแหละ มันไปเรื่อยๆเนาะ
ได้วันละกี่เที่ยวอ่ะ
โอ้ยนับไม่ได้หรอกบางวันก็ครึ่งวันเอง
บอ
ใช่
ฝน
คน
อ๋อ ไม่ถ้าเต็มที่นะ
เต็มที่ก็ได้
15
18 18 19 เที่ยว
18 19โอ้ได้อยู่ใช่ไหม
ได้
โอ้คืออยู่ ระยะทาง2 กิโลครึ่งเนาะ
น่าจะประมาณนั้นแหละมั้ง
ขาเดียวอ่ะ ได้อยู่โอ้ซ้ำวิ่งหน้าเลงเลยดินี่ ฮะ2 โลครึ่ง เออ ซ้ำวิ่งหน้าแรงเลยนี่ดูดินว่ะแห้งกริบเลย <laughs> โอ้ ขุดสบายเลยนี่ขี่ลังเสือไหมนี่
ไม่อันนี้ย้ายบ่อแล้ว
บ่
อันนี้ขุดใหม่เลย
อ๋อลอกนาบ่
นาเขาให้ขุดเป็นร่องร่องแล้วก็ลอกยังไม่ลอกหรอกว่าจะเอาหน้าดินไปขายข้างนอก
โอ้ มีขายข้างนอกได้ด้วย
มีหน่อยเดียวงานนิดเดียว
โอ้ พอได้เล็มครับ เขตนี้เสียเพชรคุมเลยนี่ พับพาชัยนี่ แกคุมหมดเลย ฝนตกก็วิ่งได้เนาะ
ถ้าแรงหน่อยก็จอดแล้วลื่น นี่น่าจะหมดแล้วพายุ
บอกให้เอารถมาวิ่งนี้ดินด่วนอ่ะ
จะบอกงานน้อยแล้ว ตอนแรกว่าจะให้เอามาอยู่ตอนนั้นจอดตรงนั้นใช่ไหมพอผู้จัดการว่า เดี๋ยวเขาว่าให้เอาแค่นี้เอาแค่นี้ก็ไว้ก่อนนะ มันมีงานเจ้าหนึ่งเขาจะให้เทด้วยไงพอดี ฝรั่งเขาว่าเชะยังไม่เท
อ๋อ
งั้นก็ได้ต่อเลยได้หนึ่งได้กว่า
โอ้ใส่แค่นี้สบายครับดินแห้ง สบายสบายเนาะ
สายดิน แห้งเลยเนาะสบาย
เออ
เงาวับ
นั่นแหละ ไม่มีปัญหาหรอก งานเขื่อนไม่คาใส่โหดกว่านี้อีก ทางโหดกว่านี้อีก นี่ต้องโบกครับต้องโบกนี่ต้องมาแบบนี้นะ หักหมดเลยหักหมดเลยหักหมดเลย หักหมด ต้องโบกครับถ้าไม่โบกไม่ได้ครับโอ้ ครับฝีมืออยู่นี่ บางอันถ้าไม่โบกนี่ถอยเทมั่วเลยนะเทไม่เป็นนะ ถอยเทไม่ถึงรถไถก็ลงไปดันเสยขึ้นมาครับ ต้องไปดันเสยขึ้น มีหัวตอนเดียว ใช้จบแล้วครับเนี่ยไล่นี้ไปก็จบแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับบ๊ายบาย